สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีธนูทุกๆท่านนะคะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Kanda Payakorn ก็จะเป็นการทำนายดวงชะตาประจำเดือนทั้ง สิบสอง ราศี ซึ่งเราก็จะเจอเจอกันในทุกๆเดือนนะ ในคลิปนี้นะคะจะเป็นการทำนายดวงชะตาประจำเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ของชาวราศีธนู ชาวธาตุไฟ ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก ธันวาคม ถึง สิบห้า มกราคม ซึ่งการทำนายดวงชะตาของช่อง Kanda Payakorn อาจารย์ก็จะบอกในทุกๆคลิปนะคะว่าเป็นการทำนายดวงชะตาแบบโดยรวมนะ ไม่ได้เฉพาะเจาะจงว่าจะเป็นดวงของใครเป็นพิเศษ ซึ่งมันก็อาจจะตรงหรือไม่ตรงก็ได้นะคะ ดีหรือไม่ดีอย่างไรก็อย่าเก็บไปคิดมาก ให้ดูให้ฟังเป็นแนวทางในการนำไปปฏิบัติจะดีกว่า ถ้าตรงแล้วดีเราก็เก็บเอาไว้เป็นพลังงานบวกกับตัวเรา เพื่อที่จะได้มีกำลังใจในการใช้ชีวิตต่อไปนะคะ แต่ถ้าไม่ตรงแล้วก็ไม่ดีด้วย อันเนี้ยอย่าเก็บไปคิดมาก อย่าไปซีเรียสนะ ให้ดูให้ฟังเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตจะดีกว่านะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มไพ่ประจำตัวชาวราศีธนูในเดือนนี้กันนะคะ ไพ่ที่ได้จะเป็นไพ่ Wheel of Fortune นะคะ เป็นไพ่แห่งความเจริญก้าวหน้านะคะ การเติบโตอีกทั้งยังหมายถึงจังหวะที่ดีของชีวิต แล้วก็โชคทางด้านการงาน การเงิน ในเดือนนี้ชาวราศีธนูได้ไพ่ที่ดีมากๆนะ จากที่ผ่านมานะคะ ชาวราศีธนูที่เคยมีชีวิตที่ลำบากตกต่ำชีวิตเหมือนกำลังจะดิ่งลงเหวนะคะ นับจากนี้นะ ชาวราศีธนูชีวิตของคุณก็จะกระเตื้องขึ้นนะคะ โอกาสของความสำเร็จอะมันกำลังมาเยือนนะ จิตที่เคยตกมันกำลังจะดีขึ้นนะคะ ใครที่มีความหวังหรือมีความฝันนะ มันก็จะขยับเข้าใกล้ความจริง เข้าใกล้ความสำเร็จขึ้นทุกทีแล้วนะคะ สิ่งดีๆมันกำลังเข้ามาในชีวิตของคุณ แล้วก็จะมาแบบที่คุณเองก็คาดไม่ถึงนะ หรืออาจจะดีกว่าที่คิดไว้นะคะ มันก็จะเกิดความโชคดีกับตัวคุณ เปิดหัวมานี่ก็ค่อนข้างดีเลยนะคะ สำหรับชาวราศีธนู เดี๋ยวเรามาดูในเรื่องของการทำงานนะคะ สำหรับชาวราศีธนูกันบ้างนะคะ ว่าในเดือนนี้การงานจะเป็นอย่างไรนะคะ ไพ่ที่ได้ค่อนข้างดีเลยนะคะ ไพ่ The World นะคะ แปด ไม้เท้า แล้วก็ ห้า ไม้เท้านะคะ การทำงานของชาวราศีธนูในเดือนนี้นะคะ ก็จะมีความสำเร็จเกิดขึ้นกับตัวคุณนะ ถ้าก่อนหน้านี้ตัวคุณได้ติดต่อประสานงานหรือเจรจางานต่างๆอะไรไว้อะอาจจะเป็นงานที่เกี่ยวกับการใช้ภาษา การค้าการขาย การเจรจาธุรกิจ การติดต่องานกับต่างประเทศต่างภาษานะคะ ก็จะเกิดความสำเร็จเป็นอย่างมากนะ ความสำเร็จมันก็จะเกิดขึ้นในทุกทิศทุกทางนะ เป็นเดือนที่ชาวราศีธนูจะหยิบจับอะไร หรือคิดจะทำอะไรนะคะก็จะสำเร็จนะหรือถ้าใครมาหยิบยื่นโอกาสทางด้านการงานให้กับตัวคุณให้คุณรีบคว้าเอาไว้แล้วก็ลงมือทำมันทันทีนะคะอย่าลังเลอย่าคิดนานนะมิฉะนั้นคุณอาจจะเสียโอกาสนั้นไปนะคะจงมีความมั่นใจกับตัวเองนะว่าถ้าทำแล้วอะทำแล้วสำเร็จมันก็จะเกิดผลดีกับตัวคุณกับครอบครัวของคุณจงคว้าโอกาสนั้นไว้อย่าให้มันหลุดลอยไปนะคะอ่าอย่างเช่นเจ้านายของคุณอาจจะมอบหมายงานชิ้นสำคัญนะคะเป็นโปรเจกต์ใหญ่เลยให้กับคุณนะถ้าคุณคิดว่าคุณสามารถทำได้อย่างแน่นอนนะคุณก็รีบอาสารับงานนั้นเอามาทำเลยทันทีนะคะอย่าลังเลอย่ากลัวนะเพราะว่ามันคือโอกาสที่คุณจะได้แสดงความรู้ความสามารถนะคะคุณจงทำมันให้ดีที่สุดนะแสดงความรู้ความสามารถให้ทุกคนได้รู้เลยนะว่าคุณนะสามารถทำได้คุณมีศักยภาพมากพอที่จะทำมันสำเร็จนะคะคุณก็มีดีเหมือนกันนะไม่ใช่เป็นแค่พนักงานธรรมดานะคะแล้วถ้าคุณทำมันสำเร็จอะเป็นที่น่าพอใจนะมันก็จะต่อยอดในการที่คุณจะได้รับความไว้วางใจจากองค์กรได้ความไว้วางใจจากเจ้านายอาจจะถูกพิจารณาให้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งหรือปรับเงินเดือนก็เป็นไปได้นะคะส่วนงานด้านการขายของออนไลน์ต่างๆนะคะช่วงนี้ยอดขายยังไปได้เรื่อยๆนะหรือถ้าอยากจะมียอดขายเพิ่มก็ควรจะมีการจัดโปรโมชั่นต่างๆเพื่อที่จะกระตุ้นยอดขายก็ดีนะคะในเดือนนี้ใครที่สมัครงานไว้นะหรือกำลังรอการติดต่อให้สัมภาษณ์งานอยู่ก็มีโอกาสนะคะที่คุณจะถูกเรียกสัมภาษณ์แล้วก็ถูกพิจารณารับเข้าทำงานมีโอกาสสูงเลยทีเดียวนะคะในเดือนนี้ส่วนใครที่ทำงานประจำนะคะพนักงานบริษัทพนักงานราชการในเดือนนี้การทำงานก็จะประสบความสำเร็จเป็นอย่างดีนะคะแต่ก็ขอเตือนในเรื่องของการใช้คำพูดคำจาสักหน่อยนะบางทีอาจจะเกิดเรื่องของการเข้าใจผิดระหว่างคุณกับเพื่อนร่วมงานก็ได้นะคะใครที่ทำงานที่ต้องดีลงานกับเพื่อนร่วมงานต้องดีลงานกับลูกค้าให้ระวังเรื่องการสื่อสารนะที่อาจจะทำให้เกิดความเข้าใจผิดกันได้ระวังตรงส่วนนี้ด้วยนะคะดังนั้นนะเวลาที่เราพูดคุยกันหลังจบจากการสนทนาหรือพูดคุยกันเนี่ยเราต้องไปอ่ารีเช็คนะคะหรือว่าตรวจสอบนะว่าคนที่เขาฟังอ่ะเขาเข้าใจตรงกับเราหรือเปล่านะก็ให้ระมัดระวังในส่วนนี้ให้มากๆนะคะใครที่ทำธุรกิจเกี่ยวกับการค้าการขายช่วงนี้การขายก็จะดีขึ้นนะยอดขายจะกระเตื้องมากขึ้นนะคะมากกว่าเดือนที่ผ่านมานะส่วนนักเรียนนักศึกษานะคะ การเรียนในเดือนนี้นะคะก็จะผ่านพ้นไปได้ด้วยดีสอบได้สอบผ่านอย่างแน่นอนแต่ก็อย่าประมาทนะคะเพราะว่าถ้าคุณประมาทไม่อ่านหนังสือไม่ตั้งใจเรียนชะล่าใจเกินไปผลการเรียนอาจจะตกได้นะยังไงก็ต้องยังคงต้องอ่านหนังสือแล้วก็ยังคงต้องตั้งใจเรียนอยู่นะคะสำหรับชาวราศีธนู มาในเรื่องของการเงินกันบ้างนะคะสำหรับชาวราศีธนูไพ่ที่ได้นะคะ The Magician สิบเหรียญ แล้วก็ King ถือไม้เท้านะคะ ที่ผ่านมานะชาวราศีธนูอาจจะประสบปัญหาทางการเงินนะคะ อาจจะมีติดติดขัดขัดมาตลอด มีปัญหาหนี้สินอีลุงตุงนางเคลียร์ไม่จบสักทีนะ เคลียร์ไม่ลงตัว แต่ในเดือนนี้ปัญหาการเงินต่างๆจะคลี่คลายไปในทางที่ดีขึ้นนะคะดวงการเงินเริ่มที่จะดีขึ้นแล้วนะ เป็นเดือนที่จะมีรายรับนะคะ มีรายได้เข้ามาเยอะมากขึ้น ได้เงินเพิ่มขึ้นมากกว่าเดิมนะ คุณจะได้รับโอกาสในการทำเงินทำทองเข้ามาหาคุณตลอด เป็นเดือนที่เงินไหลมาเทมากันเลยทีเดียวนะคะ ในเดือนนี้ ซึ่งมันก็จะมาจากความสามารถของคุณนะ หรือบางทีอาจจะมาจากการที่คุณขายทรัพย์สินนะคะ ขายบ้าน ขายรถ ขายที่ดินก็เป็นได้นะคะ หรืออาจจะเกิดปาฏิหาริย์ทางด้านการเงินนะ มีโอกาสได้เงินก้อนโต หรือได้เงินอย่างที่คุณหวังไว้นะคะ เป็นเดือนที่จะสมหวังในเรื่องของการเงินกันเลยทีเดียวนะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นตัวคุณก็ต้องเสาะแสวงหาด้วยนะคะ อยู่นิ่งๆไม่ทำอะไรเงินจะไม่มาหาคุณนะ ดังนั้นนะคะ ต้องลงมือทำนะ ยิ่งทำยิ่งได้เยอะนะคะ ส่วนในเรื่องของการเสี่ยงโชคเสี่ยงรางวัลในเดือนนี้สำหรับชาวราศีธนูก็ยังพอหวังได้อยู่นะ แต่อาจจะไม่มากเท่ากับการที่คุณทำงานแล้วได้เงินนะคะ ดังนั้นเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภซื้อได้พอหอมปากหอมคอก็พอนะคะ ได้รางวัลเล็กรางวัลใหญ่อันเนี้ยก็แล้วแต่บุญวาสนาของแต่ละคนนะคะ ยังไงก็ทำงานดีกว่าได้เงินชัวร์ๆนะคะ ส่วนในเรื่องของความรักนะคะ จะเป็นไพ่ Queen ถือดาบนะคะ The Fool แล้วก็ Lover นะคะ ความรักคนมีคู่คนมีแฟนแล้วก็แต่งงานแล้วนะ ช่วงนี้ความรักความสัมพันธ์ของคุณสองคนอาจจะดูจืดชืดกันบ้างนะ อาจจะด้วยต่างคนก็ต่างมีภาระความรับผิดชอบที่ต้องทำนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของงาน เรื่องของการหาเงิน แต่ยังไงซะก็ต้องหมั่นเติมความหวานให้กันและกันบ้าง ดูแลเอาใจใส่ซึ่งกันและกันบ้างก็จะดีนะ อย่าชะล่าใจโดยเด็ดขาดนะคะ บางคู่อาจจะมั่นใจในกันและกันมากเกินไป โดยละเลยนะ การดูแลเอาใจใส่กันและกันนะ ยังไงก็ควรที่จะแสดงความรักความห่วงใยต่อกันบ้าง สร้างความรู้สึกดีๆในชีวิตรักของคุณนะคะ ชีวิตรักของคุณจะได้ไม่จืดชืด ไม่หมดโปรโมชั่นเร็วนะ จงทำให้ทุกวันเป็นเหมือนวันแรกที่คุณสองคนจีบกันนะคะ มีความรักที่สดใสในทุกๆวันนะ หมั่นสร้างความสุขให้กันมากๆนะคะ เท่านี้ก็ไม่มีอะไรจะมาทำลายความรักความสัมพันธ์ของคุณสองคนได้นะ ความรักของคุณสองคนก็จะมีความมั่นคงแนบแน่นมากกว่าเดิมอย่างแน่นอนนะคะ แล้วคนโสดชาวราศีธนูนะจะเป็นยังไงบ้างนะคะ ไพ่ที่ได้จะเป็นไพ่สามเหรียญนะคะ สามถ้วย แล้วก็ Temperance นะคะ คนโสดชาวราศีธนูในเดือนนี้มีโอกาสเจอคนที่ถูกใจ เจอคนที่ใช่สำหรับคุณนะคะ ยิ่งถ้าคุณได้เข้าสังคมบ่อยๆนะ พบเจอผู้คนมากมายเนี่ย โอกาสที่จะเจอคนที่ถูกใจก็ยิ่งสูงขึ้นด้วยนะ ยิ่ง อ่า ซึ่งเขาคนนั้นน่ะก็มีหลายสิ่งหลายอย่างที่คล้ายกับตัวคุณนะคะ มีนิสัยที่คล้ายกัน ชอบอะไรที่เหมือนเหมือนกัน มันก็เลยทำให้คุณสองคนนะปรับจูนเข้าหากันได้ง่าย เข้ากันได้ดีด้วยนะ ยิ่งถ้าคุณเปิดใจ เปิดโอกาสให้เขาคนนั้นน่ะเข้ามาก็มีโอกาสได้สานสัมพันธ์ แล้วก็พัฒนาความรักความสัมพันธ์กันได้ยาวๆเลยนะคะ เผลอๆอาจจะตกลงเป็นแฟน แล้วก็อยากที่จะใช้ชีวิตร่วมกันก็เป็นได้นะ ประมาณว่าก็อยากจะสร้างอนาคตร่วมกันในอนาคตนะคะส่วนในเรื่องของสุขภาพนะคะ สำหรับชาวราศีธนูในเดือนนี้ ก็ต้องระมัดระวังความเจ็บป่วยนะคะ การเจ็บป่วยจากการทำงานหนัก พักผ่อนน้อย แล้วก็เกิดจากความเครียดด้วยนะคะ บางทีคิดเรื่องใดเรื่องหนึ่งมากเกินไปอ่ะ มันส่งผลเสียต่อสุขภาพของเรา ก็ปล่อยวางในเรื่องต่างๆบ้างนะคะ อย่าเก็บเอามาคิดมากจนเกินไปนะก็แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยให้ระวังปัญหาสายตาของตัวคุณเองนะคะ อย่าใช้โทรศัพท์หรือคอมพิวเตอร์ในที่มืด หรือใช้สายตานานเกินไป เพราะว่าอาจจะทำให้สายตาของคุณมีปัญหาได้นะคะ ก็ต้องระมัดระวังกันให้มากๆนะคะ ชาวราศีธนูค่ะนี่ก็เป็นดวงชะตาของชาวราศีธนู ประจำเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ขอบคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามารับชมรับฟังช่อง Kanda Payakorn ฝากกดติดตามนะคะ กดถูกใจแล้วก็กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้อาจารย์มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะ แล้วตัวคุณก็จะไม่พลาดการอัปเดตดวงชะตาประจำเดือนนะคะ ก่อนจากกันในคลิปนี้ขอให้ ชาวราศีธนูพบเจอแต่สิ่งดีๆในชีวิตนะคะ มีโชคลาภเงินทองไหลมาเทมา สุขภาพร่างกายแข็งแรง ห่างไกลจากโรคภัยไข้เจ็บนะคะ ไม่เจ็บไม่ไข้ ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ